ม้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านนายอำเภอปางศิลาทอง ท่านนายอำเภอเสน่ห์ชัยมงคล ท่านนายกประชันอินสุวรรณ ท่านรองนายก ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย และหัวหน้าส่วนราชการ มีความยินดีและมีโอกาสที่มาได้เห็นกิจกรรมวันปีใหม่ของม้งในวันนี้ ผมบอกพ่อแม่พี่น้องชาวม้งอย่างนี้นะครับว่า รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ รัฐบาลทำตามยุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยมีปรัชญาว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในประการถัดมารัฐบาลโดยผ่านท่านนายอำเภอและผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลหินดาดได้สืบสานสนับสนุนประเพณีวัฒนธรรมของชาวม้งไว้ให้มากที่สุด เทศกาลวันนี้เนี่ยคล้ายๆกับเทศกาลตรุษจีนของคนไทยเชื้อสายจีน แต่พวกเราเป็นชาวม้งหลายคนกลับจากต่างจังหวัด ก็มากราบไหว้ผู้มีพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และสิ่งสำคัญก็คือชาวม้งมีความอดทนสูง หลายคนจบปริญญาเอก หลายคนจบปริญญาตรี และรับราชการเป็นข้าราชการ ทั้งที่รายได้ของพวกเราชาวชนเผ่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มากพอ แต่เราก็มีความสามารถในการส่งเสียลูกหลานเนี่ยให้สำเร็จการศึกษาและมีหน้าที่การงานที่ดีได้ เทศกาลของปีใหม่ม้งเนี่ยถือว่าเป็นการพบปะคนทุกรุ่น และสิ่งสำคัญก็คือขณะนี้ต่อหน้าผมและท่านนายอำเภอเนี่ยการโยนลูกช่วงเนี่ยมีนัยยะสำคัญอยู่เพียงอย่างเดียวก็คือทำให้หนุ่มสาวได้มีโอกาสพบปะวันนี้ก็อาจจะมีสักคู่หนึ่งที่แต่งงานกันต่อจากนี้ไป นี่คือวัตถุประสงค์ของการโยนลูกช่วงในวันนี้ ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันนี้ ผมกราบเรียนยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องชาวชนเผ่าม้งอีกครั้งว่า ผมพร้อมท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกประชัน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านทั้งหลาย จะสนับสนุนประเพณีนี้เอาไว้ให้คู่กับจังหวัดกำแพงเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมทำให้ปางศิลาทองเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองและมีรายได้เข้าอำเภอเราในอนาคตข้างหน้า ก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนในวันนี้นะครับได้มีความสุขในวันปีใหม่ ให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยและขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ